สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
คู่รักที่คบกันมานานอาจจะเจอเหตุการณ์ที่เรียกว่าจุดอิ่มตัวคือไม่รู้สึกหวือหวาอะไรกันแล้วเริ่มจะเบื่อหน่ายกันไปแล้วด้วยซ้ำรู้หรือเปล่านะครับว่าเรื่องนี้มันอันตรายมากๆเพราะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนหมดรักกันอย่างง่ายดายแล้วมองไปหาคนใหม่นั่นเองเพราะฉะนั้นสาวๆจึงจำเป็นมากนะครับที่ต้องเรียนรู้เคล็ดลับที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากกันในวันนี้ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย5เคล็ดลับกระชับรักทำให้แฟนรักคุณมากขึ้นทุกวันนะครับ มาเริ่มกันที่ 1 คุณต้องสวยขึ้นจำไว้ว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยยิ่งมีแฟนแล้วต้องยิ่งสวยให้แฟนปลื้มอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นอาหารตาให้เขามองแล้วยิ้มได้มันเปลี่ยนลุคการแต่งหน้าแต่งตัวบ้างเพื่อไม่ให้จำเจให้เขารู้สึกเหมือนได้แฟนใหม่อยู่ตลอดเวลายังไงนะครับ 2. สรรหากิจกรรมทำร่วมกันเรื่องกิจกรรมกระชับรักเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะครับอย่าปล่อยเวลาผ่านไปโดยไร้ความหมายคุณทั้งคู่ต้องหมั่นหากิจกรรมทำร่วมกันแต่ต้องเป็นสิ่งที่ชอบทำด้วยกันทั้งคู่นะครับเช่นดูหนังดูซีรีส์เล่นกีฬาทำงานอดิเรกอะไรแบบนี้มันสามารถสร้างความสนุกและความตื่นเต้นให้กับชีวิตรักได้อย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ 3. เอาใจเขาด้วยอาหารคุณจะต้องเรียนรู้ว่าที่รักของคุณชอบทานอะไรชอบรสชาติอาหารแบบไหนเพื่อที่จะทำหรือว่าซื้อมาฝากให้ถูกใจเขาหรือบางวันอาจจะชวนกันไปออกไปทานข้าวนอกบ้านโดยเลือกร้านที่เขาอยากกินให้เขาฟินและมองว่าเราช่างรู้ใจเขาเป็นที่สุด 4. ให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขาอย่าตามติดแจให้เขาอึดอัดไม่จ้องจับผิดไม่ต้องอยากรู้เรื่องของเขาทุกเรื่องให้ความเคารพในพื้นที่ส่วนตัวของเขาทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจที่สุดนะครับ 5. เป็นฝ่ายเริ่มฉากรักโหคุณต้องเป็นฝ่ายเริ่มฉากรักก่อนบ้างไม่ใช่รอให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มอย่างเดียวจงสวมวิญญาณแม่เสือสาวนะครับสร้างความตื่นเต้นเร้าใจในเรื่องบนเตียงกับเขาแบบนี้เขาจะหนีไปไหนได้ล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับไม่ยากเลยจริงหรือเปล่าถ้าอยากให้แฟนรักและอยู่กับเราไปนานๆก็ต้องเอาใจเขาบ้างนะครับอย่าอยู่นิ่งเฉยรอดูความรักที่มันจืดชืดลงทุกวันคงไม่มีใครชอบแม้กระทั่งตัวคุณเองจริงหรือเปล่าเลยครับแล้วถ้าเพื่อนๆได้รับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไรหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมประการใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ